พ่อทำขนาดนี้แสดงว่ายังไม่ถอดใจกับพระพลา แล้วเราจะทำไงดี
ตกลงว่า พ่อแก บังคับให้แกมั่นกับน้องสาเพื่อที่จะกันแกออกจากคุณพลับ แกก็เลยตั้งใจที่จะวางแผนเพื่อที่จะอยู่กับคุณพลับ2 ต่อ 2เพื่อให้เขาใจอ่อนกับแกฉันทวนถูกไหม
ถูก แต่ถ้าพระพลาไม่ใจอ่อน ฉันก็อยากให้ข่าวของฉัน ที่ไปค้างคืนกับพระพลา2 ต่อ 2ที่ต่างจังหวัด เข้าถึงหูพ่อฉัน พ่อฉันได้เข้าใจว่าพระพลาเป็นของฉันแล้วจะได้เลิกยุ่งกับพระพลาไง
มันเกี่ยวอะไรกับฉันด้วยวะเนี่ย นี่ แกปลุกฉันขึ้นมานั่งฟังแผนการแกตั้งแต่เช้าเพื่อ
คือฉันเนี่ย คิดแผนการไว้หมดแล้ว แต่ฉันไม่รู้ว่า ฉันจะทำยังไงให้พระพลายอมไปต่างจังหวัดกับฉันไง ฉันถึงต้องมาปลุกแกให้ช่วยฉันคิด
มีเหตุผล ขอคิดแป๊บนึง อยู่กับแก2 ต่อ 2ฉันคิดออกละ
ยังไงวะ
จะให้พลับไปดูที่ที่ระยองกับคุณพิมพ์เหรอ
ใช่ ฉันได้ยินว่าคุณสุธีจะไปกับทีมคุณพีมถ้าแกไป ฉันจะได้หาข้ออ้างให้คุณสุธีพาลูกไปเที่ยวทะเลด้วยไง น่าพระ ฉันอยากพาลูกฉันไปเที่ยวทะเล
แล้ว พับจะทำอะไรได้อะ พับเป็นแค่ผู้ช่วยเลขาพับเลือกไม่ได้หรอกว่าจะไปหรือไม่ไป
จะไปยากอะไร เดี๋ยวฉันโทรขอคุณพีมเอง
ฮะ พี่ตี
อะไร สวัสดีค่ะคุณพีมนี่ตรีเองนะคะ
แกยอมไปได้ไงวะ แกก็รู้ว่าอีตาคุณพิมพ์จ้องจะงาบแกอยู่อะ
ก็เพราะพี่ตรีนะสิมัดมือชกฉันบอกว่าคุณพิมพ์ต้องไปคุยกับเจ้าของที่ดินวันนี้ฉันก็เลยต้องไปด้วย ก็มันเป็นงานน่ะฉันก็ไม่รู้จะปฏิเสธยังไงเหมือนกัน
เฮ้ยอยู่กัน2 ต่อ 2แล้วนี่แกจะรอดกลับมาไหมเนี่ยไอ้พับ
เน่แกก็อย่ามาขู่ฉันสิ
ก็มันจริงนี่
เอาน่าแค่วันเดียวเองฉันว่า ฉันเอาตัวรอดได้แหละ
โถยนี่ถ้าฉันไม่ต้องขนของย้ายคอนโดฉันก็จะตามไปเป็นเพื่อนละ ยังไงแกก็ ดูแลตัวเองดีๆไหลพับ
โอเคออนั้นแค่นี้ก่อนนะคุณพิมพ์เขามาแล้วอะ
เฮ้ยไอ้พับ หวังว่าแกจะใจแข็งให้ได้นะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ